แตะพื้นไหม อ่า อัญชลี วันทา อภิวา อัญชลี อ่า แล้วก็วันทา ครบสามครั้งแล้วในการกราบพระ ต่อไปนั่งขัดสมาธิ
อ่านั่งนี่ก็ได้นั่งมองไม่ได้นั่นล่ะ
สามครั้งแล้ว เรากราบให้ครบเองน้องๆกับเพื่อนเขากราบครบแล้ว อ่าเอานั่งขัดสมาธิทีนี้ อ่าทีนี้ มารู้จักกับพระอาจารย์ก่อน อ่าเห็นไหมลูกอมยิ้มกำลังจะเสกพระอาจารย์มา หมุนติ้ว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  กำลังจะเปิดตัวพระอาจารย์ อ่าพระอาจารย์ท่านแรก ชื่อพระอาจารย์ขวัญชัย กุศลจิตโตหรือ หลวงพี่ขวัญ ที่วัดบ้านเรานี่แหละ แล้วก็พระอาจารย์เองชื่อพระอาจารย์ Atibodee